สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะช่องอ้วนน้อยซอย2นะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อว่าเกาะแมลงยักษ์ ผลงานของยาสุทากะฟูจิมิ ซึ่งมีทั้งหมด 6 เล่มจบนะคะ และเล่มนี้เป็นเล่มที่ 5 ค่ะ ความเดิมจากเล่มที่ 4 หลังจากทุกคนรอดชีวิตมาได้ ขึ้นบันไดไปด้านบนก็พบบ้านหลังหนึ่ง ชิโตเซบอกให้ทุกคนหาอาวุธเพื่อไปช่วยมูซูมิและมาริกะ แต่อาซึชิไม่เห็นด้วย จึงสั่งทุกคนมัดชิโตเซไว้ โนโซมิต้องการช่วยมาริกะจึงไปหาไคและยอมพลีร่างตัวเอง เพื่อให้เขาพาไปช่วยมาริกะ ทางด้านมูซูมิและมาริกะยังคงรอดชีวิตมาได้ เพราะว่าแมงมุมกินมิโนวะอิ่มแล้ว และพวกเธอก็เป็นอาหารสำรองของมัน ไคและโนโซมิมาช่วยทั้งคู่ แต่มาริกะกลับไม่รอด อีกด้านหนึ่งแมลงปีกแข็งจู่โจมบ้าน ชิโตเซให้ทุกคนถอดเสื้อผ้าและอาบน้ำให้สะอาด เพื่อเอาตัวรอดจากแมลง เมื่อไคโนโซมิและมูซึมิกลับมา ก็แก้ปัญหาเรื่องแมลง ด้วยควันธูปจากศาลเจ้า พวกเขาเห็นเรือจอดอยู่ไกลๆ จึงจุดไฟขึ้น แต่เรือก็ไม่ได้ใกล้เข้ามา จึงตัดสินใจเดินทางไปหาเรือ ระหว่างทางพวกเขาถูกแมลงเหม็นโจมตี อาซึชิได้รับบาดเจ็บ โชคดีมีคนช่วย พวกเขาบอกว่ามาจากเรือตรวจการญี่ปุ่น ระหว่างที่เดินจะไปจุดทอดสมอ ป๊อปก็ถูกแมลงปอน้ำกระชากตัวไป แต่ก่อนที่จะไปรับฟังสปอยมังงะกันต่อ ลูน่าขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอย2ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังเกาะแมลงยักษ์เล่มที่ 5 ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนที่ 30 หลังจากที่เห็นแมลงปอน้ำ มูซูมิก็ถึงกับยกมือกุมหัว นั่นเพราะการเจอมันในที่นั้น หมายความว่าโอกาสรอดของทุกคนนั้นใกล้ศูนย์มาก แต่แม้จะพูดไปแบบนั้น เซนสันกลับบอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะเขาจะจัดการมันด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว แต่พอยิงออกไปแล้วกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมูซูมิได้บอกว่ามันมีเปลือกหุ้มแข็งเอาไว้อยู่ ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะใช้กระสุนหมูป่าในการจัดการมัน เพราะกระสุนชนิดนี้จะรุนแรงและแตกกระจายออกไปเมื่อกระสุนเจออากาศ แต่แม้จะยิงออกไปแล้ว มันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเหมือนเดิม มีหนำซ้ำ แมลงปอน้ำยังพุ่งเข้าใส่เขาอย่างแรง แม้ว่าเขาจะป้องกันได้ทันก็ตาม เขาพยายามยื้อมันไว้สุดชีวิต โดยระหว่างนั้นมูซูมิก็บอกให้เขารีบหลบออกมา เพราะแมลงปอน้ำมีลักษณะพิเศษอีกอย่าง แต่ไม่ทันที่เขาจะขยับไปไหน มันก็ปล่อยลิ้นออกมาจากปาก ซึ่งความคมและความแรงของมันทำให้ต้นไม้แตกกระจุยได้ เห็นแบบนั้นเรียวโกะก็ตะโกนเรียกเซนสันด้วยความเป็นห่วง เพราะเขาได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในครั้งนั้น มูซูมิเห็นแบบนั้นก็รู้ดีว่าเธอไม่สามารถแข่งกับความเร็วและความแข็งแรงของลิ้นแมลงปอน้ำได้ แต่เธอต้องหาวิธีทำอะไรบางอย่าง เธอมองไปรอบๆและเห็นว่าเธอมีทางเลือกเพียงสองทางคือด้านหน้าที่เป็นแม่น้ำและด้านหลังที่เป็นป่าซึ่งพอเห็นแบบนั้นเธอก็ชี้ไปที่แม่น้ำพร้อมกับบอกว่าต้องล่อแมลงปอน้ำไปที่นั่นจังหวะนั้นเองเซนสันก็ยิงปืนใส่แมลงปอน้ำอีกครั้งแต่มันก็ยังไม่ได้ผลอยู่ดีและเพราะบาดเจ็บเขาจึงไม่สามารถยิงปืนได้อีกครั้งเขาจึงขอให้เรียวโกะรับหน้าที่นั้นไปซึ่งในตอนนั้นไข่ได้เข้ามาพยุงเขาไว้แล้วแต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่สามารถทำได้เขารู้ดีว่าเธอทำไม่ได้เพราะมีกฎห้ามเอาไว้แต่ในสถานการณ์แบบนี้เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ถึงแบบนั้นเธอก็ยังปฏิเสธอยู่ดีเมื่อเห็นว่าเธอไม่ทำเขาจึงพยายามใส่กระสุนด้วยมือข้างเดียวแต่ในตอนนั้นเองมิซูซุก็เข้ามาแย่งปืนจากเขาไปและบอกว่าเธอจะเป็นคนทำเองได้ยินแบบนั้นเขาก็อึ้งเล็กน้อยแต่พอเธอบอกว่าเธออยากมีชีวิตรอดกลับไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงบอกให้เธอเล็งปืนใส่แมลงปอน้ำแล้วยิงออกไปเท่านั้นโดยระหว่างนั้นมุซุมิก็สงสัยว่าทำไมมันถึงหยุดนิ่งไม่โจมตีเมื่อสังเกตดีๆก็เห็นว่าแสงในตาของมันหายไปแล้วเธอจึงสันนิษฐานว่ามันน่าจะหมดสติไปดังนั้นจึงต้องอาศัยจังหวะนี้ในการหลบหนีแต่เส้นทางกลับมีให้เลือกไม่มากนักเพราะถ้าหนีลงน้ำก็จะถูกแมลงปอเล่นงานอีกครั้งแต่ก็มีเวลาไม่มากพอที่จะปีนหน้าผาสูงส่วนป่าก็ไม่เหมาะแก่การหลบหนีเท่าไหร่เมื่อตัดสินใจได้เธอจึงบอกว่าจะพาทุกคนกลับไปทางเดิมที่เพิ่งผ่านมาได้ยินแบบนั้นชิโตเซก็ถามกลับมาว่าจะไม่ถูกแมลงเหม็นเล่นงานใช่ไหมยังไม่ทันได้ตอบใครก็พูดขึ้นว่าตอนนี้ควรเชื่อใจมุซุมิเข้าไว้ว่าแล้วก็เข้าไปพยุงเซนสันขึ้นในขณะเดียวกันเรียวโกะก็พยุงบ๊อบขึ้นมาเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ออกเดินทางทันทีและไม่นานจากนั้นแมลงปอน้ำก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ตอนที่ 31 เมื่อแมลงปอน้ำได้สติขึ้นมามันก็รีบตามพวกมุซุมิทันทีในขณะเดียวกันแมลงเหม็นก็เริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นเห็นแบบนั้นชิโตเซก็หันไปถามมุซุมิว่าควรทำยังไงซึ่งมุซุมิก็บอกว่า เธอจะล่อพวกมันด้วยกระดิ่งที่พกมาด้วยเพราะแมลงหลายชนิดอ่อนไหวต่อเสียงนอกจากนี้ยังบอกให้ทุกคนหาที่ซ่อนเอาไว้ด้วยซึ่งทุกคนได้ที่ซ่อนเรียบร้อยแล้วเธอก็วิ่งไปอีกทางพร้อมสั่นกระดิ่งไปด้วยและนั่นก็ทำให้แมลงปอน้ำและแมลงเหม็นเปลี่ยนทิศทางไปยังจุดที่เธออยู่เมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดโดยมีแมลงปอน้ำตามมาด้านหลังเมื่อได้ความเร็วและจังหวะที่พอดีเธอก็เปลี่ยนทิศทางทำให้แมลงปอน้ำชนเข้ากับต้นไม้อย่างจังและเพราะบนต้นไม้เต็มไปด้วยแมลงเหม็นทำให้พวกมันร่วงลงมาก่อนจะเข้าไปรุมร่างของแมลงน้ำเอาไว้มุซุมิเห็นแบบนั้นก็เบาใจเพราะเธอรู้ดีว่าแมลงเหม็นสามารถเจาะทุกอย่างที่มันต้องการได้และเธอก็เชื่อว่ามันต้องทำกับแมลงปอน้ำอย่างแน่นอนพอรู้แบบนั้นเธอก็วิ่งออกมาพร้อมกับตะโกนบอกให้คนอื่นๆออกวิ่งและเมื่อหลุดพ้นจากจุดนั้นพวกเขาก็เดินตามปกติโดยระหว่างทางเรียวโกก็ได้ติดต่อกับชาลีซึ่งอยู่บนเรือในตอนนี้โดยบอกว่าต้องการให้เรือเข้ามาเทียบท่าเพราะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลังจากคุยกันได้สักพักเธอก็บอกคนอื่นๆว่าอีกไม่นานเรือตรวจการจะเข้ามาที่ท่าเรือได้ยินแบบนั้นทุกคนก็โห่ร้องด้วยความดีใจ แต่มูซุมิก็ถามขึ้นว่าจะทำยังไงกับแขนของอาซึชิที่กำลังบวมเพราะพิษของแมลงเหม็น พอได้ยินแบบนั้นเรียวโกะจึงบอกว่าเธอจะจัดการเอง จากนั้นก็บอกให้เขานอนไปกับพื้น ก่อนที่จะใช้มีดกรีดไปบนแขนของเขา แต่หลังจากที่จัดการไปแล้ว เขากลับลุกขึ้นมาโวยวายใส่มุซุมิว่าคงอยากให้เขาทรมานเพราะความเจ็บปวดใช่ไหม เพราะเธอไม่ชอบเขาอยู่แล้ว เมื่อเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีโนซุมิจึงเสริมขึ้นว่า เขาพูดถูกเพราะดูเหมือนมุซุมิกำลังตั้งใจทำเหมือนอย่างที่ทำกับมาริกะ จังหวะนั้นเองเซนสันก็ถามอาซึชิว่ายังสบายดีอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเสียแขนไปแบบเขาใช่หรือเปล่า เพราะถ้าเป็นแบบนั้นก็ควรดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่คำพูดนั้นทำให้อาซึชิโกรธมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางอีกครั้ง1 ชั่วโมงต่อมา เรียวโกะก็บอกทุกคนว่าใกล้จะถึงท่าเรือแล้ว ซึ่งเซนสันก็บอกให้ออกวิ่ง แต่ในตอนนั้นเองมามิก็เห็นร่างของชายคนหนึ่งที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ นั่นทำให้เธอร้องออกมาเสียงดัง จนคนอื่นๆต้องหยุด ก่อนจะเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพอเห็นแบบนั้นก็ถึงกับนิ่งไป รวมถึงได้ยินเสียงบางอย่างดังเข้ามา จึงพากันหันไปมองรอบๆ ก่อนที่มูซุมิจะเห็นตะขาบซึ่งเป็นแมลงกินเนื้อที่แข็งแกร่งที่สุด และนั่นทำให้เธอตกใจมาก ตอนที่ 32 มูซุมิยืนอึ้งในตอนที่เห็นตะขาบเต็มตัว และขาที่เธอนับได้ถึง 42 ข้าง โดยระหว่างนั้นคนที่อยู่ในเรือกำลังพยายามยิงปืนใส่มัน เพื่อหวังว่าจะเอาชนะได้ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะยิงไปมากเท่าไหร่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผิวหนังของมันเลย เมื่อเห็นแบบนั้นก็มีคนเสนอให้ยิงปืนใหญ่ แต่ในตอนที่กำลังเตรียมปืนอยู่นั้น กลับถูกมันจับตัวได้ก่อนจะฉีกทิ้งร่างออกเป็นชิ้นๆ จากนั้นผู้คนก็เริ่มทยอยตายกันมากขึ้นเรื่อยๆ ด้านมูซูมิมองเห็นภาพตรงหน้าโดยไม่สงสัยว่าทำไมถึงไม่มีแมลงออกมาในบริเวณนี้ ซึ่งคำตอบก็อยู่ตรงหน้าของเธอนั่นเอง การต่อสู้ระหว่างคนและตะขาบดำเนินต่อไปเรื่อยๆ โดยระหว่างนั้นใครก็ถามเคียวโกะว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ยิงปืนใหญ่ เธอจึงบอกว่าจะยิงปืนใหญ่ได้ต้องได้รับคำสั่งจากคิเบะก่อน เมื่อตอบคำถามเสร็จเธอก็บอกว่าต้องเข้าไปช่วยคนพวกนั้น แต่มูซุมิก็ห้ามเอาไว้โดยบอกว่าการที่เธอเข้าไปก็ใช่ว่าจะช่วยได้เพราะตะขาบชนิดนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความยืดหยุ่นสูง ได้ยินแบบนั้นเธอก็เข้าไปกอดเซนซันเอาไว้แล้วก็ร้องไห้ออกมา ซึ่งเขาก็ลูบหัวเธอและบอกว่าถ้าเธอเข้าไป เธอก็จะกลายเป็นอาหารของมันไปอีกคน ว่าแล้วก็ตะโกนออกไปถามว่ายังมีคนรอดชีวิตอยู่ไหม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทุกคนบนเรือได้ตายไปหมดแล้ว แล้วเขาก็โทษว่านั่นเป็นเพราะทุกคนเอาแต่ใจร้อน โดยไม่สนใจว่าจะสามารถจัดการกับตะขาบได้ยังไง มิซูซูจึงถามว่ายังมีเรือหรือเฮลิคอปเตอร์อยู่อีกไหม เรียวโกจึงบอกว่าเนื่องจากอาจเกิดเรื่องอันตรายขึ้นได้ ดังนั้นเรือลำอื่นจะไม่เคลื่อนไหวหากไม่ได้รับคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ ได้ยินแบบนั้นจิโตเซก็พูดขึ้นว่านั่นหมายความว่าพวกเธอถูกปล่อยทิ้งให้ตายใช่ไหม ตอนที่ 33 เมื่อทุกคนในเรือได้ตายไป มามิก็อดเสียดายไม่ได้ที่จะไม่สามารถรอดไปจากที่นี่ได้ แต่ในตอนนั้นเอง เซนซันก็พูดกับเรียวโกะว่า ตอนนี้จะต้องยึดผู้ที่ยังมีชีวิตรอดเป็นอันดับแรก ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น เธอก็พยักหน้าก่อนจะบอกว่าก่อนจะมาที่นี่ เธอสังเกตเห็นเรือเล็กอยู่ที่ท่าเรือ ดังนั้นเธอจะนำทุกคนไปที่นั่น แต่มีข้อแม้อยู่ว่าเธอจะไม่สามารถขับเรือได้ แม้เธอจะบอกแบบนั้น แต่ก็ถือเป็นทางรอดเดียว ทุกคนจึงตั้งใจว่าจะไปที่นั่น โดยก่อนออกเดินทาง มูซูมิได้บอกทุกคนว่าตะขาบจะโจมตีอะไรก็ตามที่เคลื่อนที่เร็ว ดังนั้นทุกคนจะต้องเคลื่อนไหวให้ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อความปลอดภัย ได้ยินแบบนั้น ทุกคนก็รีบรับปากก่อนจะออกเดินทางทันที โดยมีเรียวโกะเป็นผู้นำทาง แต่พอไปถึงทุกคนต่างก็ต้องตกใจ เพราะเรือทุกลำจมน้ำไปหมดแล้ว เห็นแบบนั้นก็ช่วยกันตามหาสาเหตุ ซึ่งไม่นานนัก มูซูมิก็เห็นว่ามีหอยเชลล์เกาะอยู่ใต้ท้องเรือ และเพราะมันมีตัวใหญ่กว่าปกติทำให้เรือจมลงไปด้วย เห็นแบบนั้นใครก็กระโดดขึ้นไปบนเรือ และพบว่ามันจมน้ำเกือบครึ่งแข้งแล้ว เขาจึงบอกว่าแม้จะเอาหอยออกไปได้ แต่ระบบไฟฟ้าก็ยังไม่ทำงานอยู่ดี ได้ยินแบบนั้นมูสมิก็ถามเรียวโกะว่าเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน เกาะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างใช่ไหม ซึ่งเรียวโกะก็บอกว่าที่เธอได้ยินมามันเป็นแบบนั้น พอได้รู้แบบนั้นมูสมิก็เงียบไป นั่นเพราะเธอกำลังคิดว่าคงต้องมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นที่เกาะแห่งนี้อย่างแน่นอน เพราะมีแมลงหลายชนิดที่มีขนาดปกติและขนาดที่แตกต่างออกไป ซึ่งเธอเชื่อว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน นั่นหมายความว่าถ้าพวกเธออยู่ที่นี่ต่อไป ไม่แน่ว่าอาจเกิดแมลงนักล่าสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นก็ได้ เมื่อเห็นเธอเงียบไป ชิโตเซะก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงบอกว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ ดังนั้นต้องรีบหนีออกไป นั่นเพราะอาจมีแมลงที่แข็งแกร่งกว่าที่ผ่านมาถือกำเนิดขึ้น เธอไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เกาะแห่งนี้ แต่เท่าที่สังเกต เธอเชื่อว่ายังมีแมลงที่หลับไหลอยู่บนเกาะแห่งนี้ และรอเวลาที่จะโผล่ขึ้นมา ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเธอถึงไม่มีเวลาอยู่ที่นี่ต่อไป เมื่อได้ยินแบบนั้นคำถามมากมายก็เกิดขึ้น จนกระทั่งเซนสันถามว่ามีเวลาอีกนานแค่ไหน ซึ่งเธอก็บอกว่าตามความคิดของเธอก็อย่างน้อย1 ปี แต่จากแกรนดิสที่ต้องใช้เวลาเติบโต8 เดือนมาโผล่ที่นี่ทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาเหลือแล้ว ซึ่งสรุปได้ว่าถ้ามันจะโผล่มาตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ได้ยินแบบนั้นเรียวโกะก็บอกว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว เธอไม่สามารถติดต่อกับสำนักงานใหญ่ได้อีกต่อไป ส่วนเรือเล็กก็ใช้งานไม่ได้ ดังนั้นเธอจะตัดสินใจทุกอย่าง และขอให้ทุกคนกลับไปที่เรือตรวจการ ชิโตเซะจึงถามว่าจะกลับไปทำไม เธอจึงบอกว่าเรือมีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ เมื่อไปถึงเธอจะเปิดระบบแล้วเดินเรือด้วยตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นก็จะใช้เรือชูชีพเดินทางต่อ ได้ยินแบบนั้นมามิก็หันไปถามมูซุมิว่าตะขาบจะไม่ออกมาอีกใช่ไหม เธอจึงบอกว่ามันควรจะออกไปจากพื้นที่หลังจากกินอิ่มแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แม้จะได้ยินแบบนั้นแต่ชิโตเซะก็สั่งให้ทุกคนเริ่มออกเดินทางใช้เวลาไม่นานก็มาถึงเรือตรวจการ และดูเหมือนว่าตะขาบจะไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว แต่ในตอนนั้นเองมูซุมิก็ทรุดลงไปนั่งกับพื้น เพราะไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เธอคาดการไว้จะเป็นจริง และสิ่งที่เธอเห็นก็คือตะขาบกำลังพันอยู่บนเรือตรวจการ ตอนที่ 34 ภาพที่เห็นทำไมมิซูซุถามมุซุมิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงบอกไปว่ามันเกินความคาดหมายของเธอไปมากเหมือนกัน เพราะโดยปกติแล้วตะขาบจะกลับเข้าสู่มุมมืดเมื่อได้รับอาหาร แต่ก็มีเหตุผลเดียวที่อธิบายเรื่องนี้ได้ นั่นคือกลิ่นดินปืนที่อยู่บนเรือทำให้มันคิดว่านั่นคือฮอร์โมนของตัวเมีย ดังนั้นมันจึงเข้าไปหาเพื่อจะผสมพันธุ์ ได้ยินแบบนั้นเรียวโกะก็ถามว่าจะทำยังไงต่อไป ซึ่งเซนสันก็เข้ามาตบไหล่เธอพร้อมก็บอกให้เธอเชื่อใจมุซุมิ ไม่นานจากนั้นมุซุมิก็บอกว่าเธอจะทำอะไรบางอย่างเพื่อนำตะขาบออกจากเรือ ว่าแล้วก็อธิบายว่าปกติแล้วตะขาบจะรวมตัวกันเมื่อได้กลิ่นไหม้ของพวกเดียวกัน ซึ่งเธอเคยได้ยินมาว่าตะขาบที่ตายจะปล่อยฟีโรโมนออกมาอย่างต่อเนื่อง และนั่นก็ทำให้ตะขาบตัวอื่นๆเข้ามาใกล้ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับด้วงช้างที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ได้ยินแบบนั้นมิซูซุก็ถามว่าเธอต้องการจะบอกอะไรกันแน่ เธอจึงบอกไปว่าเธออยากให้ทุกคนช่วยกันจับตะขาบบนเกาะให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จากนั้นก็เผาพวกมันเพื่อล่อให้ตะขาบยักษ์ลงจากเรือ เธอไม่รู้ว่ามันจะมีมากแค่ไหน แต่ก็มั่นใจว่ามันจะทำให้ตะขาบยักษ์สนใจได้ ได้ยินแบบนั้นมิซูซุก็บอกให้ทุกคนเตรียมตัว แต่ยังไม่ทันได้ออกเดินทาง มูซุมิก็บอกว่าวิธีที่ใช้จะมีความเสี่ยงอยู่ นั่นคือถ้ามีการเผาตะขาบจำนวนมากไปแล้ว ไม่แน่ว่าอาจจะมีตะขาบยักษ์โผล่ออกมาอีกก็ได้ ข้อมูลนั้นทำให้มามิเริ่มกลัวขึ้นมาอีกครั้งจนไม่อยากทำตามแผน แต่พอใครพูดว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นก็ไม่สามารถออกไปจากเกาะได้ เธอก็เงียบไป จากนั้นชิโตเซะก็เสนอให้แบ่งคนออกเป็น2ทีม คือกลุ่มที่จะออกไปจับและทีมล่อตะขาบ เมื่อตกลงกันได้แบบนั้นอาซึจิก็บอกว่าเขาบาดเจ็บไม่สามารถไปได้ และเพราะแบบนั้นทุกคนจึงให้เขารออยู่ที่นี่ โดยมุซุมิได้จุดไฟเผาต้นไม้เพื่อให้ควันกระจายออกไปจนแมลงไม่อยากเข้าใกล้ และมิซูซุคอยช่วยดูแลอีกที ได้ยินแบบนั้นเขาก็หันไปถามมิซูซุว่าจะปกป้องเขาใช่ไหม แต่เธอกลับหันปืนมาทางเขาและบอกว่าเธอจะปกป้องมุซุมิ เห็นแบบนั้นเซนสันก็รีบห้ามเธอไม่ให้หันปืนใส่คนอื่น จากนั้นโนซุมิก็เข้าไปหามุซุมิพร้อมก็บอกว่าจะไปด้วย เพราะรู้แล้วว่าที่เธอรอดมาได้เป็นเพราะมุซุมิช่วยไว้ เมื่อตกลงกันได้แบบนั้นเซนสันก็บอกว่าเขาจะขึ้นไปบนเรือ เพราะเขารู้ระบบภายในดีที่สุด และอีกอย่างเขารู้สึกว่าคาโยต้องได้รับการพักผ่อน ชิโตเซะเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเข้าไปดูอาการ ซึ่งคาโยก็รีบบอกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไป ถ้าเธอไปด้วยมีแต่จะทำให้ช้าลงเท่านั้น แม้จะได้ยินแบบนั้นแต่ชิโตเซะก็พูดปลอบจนเธอรู้สึกดีขึ้น จากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางไปตามที่กำหนดไว้ โดยกลุ่มของมุซุมิไปล่าแมลงด้วยกัน ระหว่างทางก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมแมลงถึงตัวใหญ่ขึ้นในบางชนิด ซึ่งมุซุมิก็บอกว่านั่นเป็นเพราะแมลงมีวงญาติของมัน และเมื่อญาติของมันตัวใหญ่ขึ้น ตัวมันเองก็จะยังมีขนาดเท่าเดิม และเธอก็เชื่อว่าแมลงตำข้าวเป็นอีกชนิดที่ตัวใหญ่ขึ้น แต่เพราะมันอยู่ในระยะตัวอ่อน เธอจึงไม่รู้ว่ามันจะโผล่ออกมาหรือเปล่า ตอนที่ 35 เซนสัน ไค และเรียวโกะซ่อนตัวอยู่บริเวณท่าเรือเพื่อดูว่าตะขาบจะออกไปตอนไหน เพราะจะได้สามารถเข้าไปในเรือได้ทันที ด้านคาโยอยู่ดูแลอาซึชิ แต่เขากลับจับเธอกดลงกับพื้น และบอกว่าเมื่อกลับเข้าไปในเมือง เขาจะรวบรวมเพื่อนเพื่อแก้แค้นเธอทุกคน ถ้าเธอไม่อยากโดนด้วย ก็จงทำตามที่เขาบอก ส่วนกลุ่มของมุซุมิเรียนรู้แหล่งค้นหาตะขาบ และต้องสร้างอาวุธที่จะใช้ในการจับด้วย เพราะมุซุมิไม่แนะนำให้ใช้มือจับโดยตรง เมื่อได้รับรู้ข้อมูลทุกอย่างแล้ว พวกเธอก็ช่วยกันยกท่อนไม้ออก เพราะหวังว่าจะมีตะขาบอยู่ในนั้น เมื่อนำท่อนไม้ออกก็พบเข้าจริงๆ มิซูซูจึงจะเข้าไปจับ แต่มุซุมิก็ห้ามเอาไว้ โดยบอกว่านั่นไม่ใช่ตะขาบ แต่เป็นกิ้งกือต่างหาก และที่สำคัญก็ไม่ควรเข้าใกล้มันในตอนที่มันขดตัวเป็นวงกลม เพราะในตอนนั้นมันกำลังปล่อยสารไซยาไนด์ออกมา ซึ่งอาจทำให้คนที่เข้าใกล้เสียชีวิตได้ จากนั้นพวกเธอก็ออกล่าตะขาบต่อ จนได้มาถึง 8 ตัว ในขณะที่แยกย้ายกันออกตามหา โนโซมิที่คิดจะแก้แค้นมุซุมิอยู่แล้ว เจอเข้ากับกลุ่มกิ้งกือหลายตัว เพราะแบบนั้นเธอจึงตะโกนเรียกมุซุมิให้เข้ามาช่วย โดยอ้างว่าเจอตะขาบหลายตัว ซึ่งมุซุมิก็รีบวิ่งมาทันที แต่เธอก็ต้องหยุดเมื่อเห็นว่ามีกลุ่มกิ้งกืออยู่ตรงหน้า โดยไม่รู้เลยว่าโนโซมิกำลังจะเข้ามาโจมตีเธอจากทางด้านหลัง ตอนที่ 36 สุดท้ายอาซึชิและคาโยก็มีความสัมพันธ์กัน และเพราะคิดว่าควันที่ลอยอยู่ในอากาศจะช่วยให้ปลอดภัยจึงไม่ได้กังวลอะไร ก่อนจะหลับไปเพราะความเหนื่อยอ่อน แต่พอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ต้องตกใจ เพราะตอนนี้ควันที่กระจายอยู่ก่อนหน้านี้ได้หายไปแล้ว และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือแมลงกำลังบินเข้ามา และมันก็บินตรงเข้ามาเล่นงานพวกเขาทั้งสองคน ทั้งสองได้แต่ดิ้นรนไปกับพื้นพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือไปด้วย อีกด้านในตอนที่โนโซมิกำลังจะใช้ไม้จับตะขาบฟาดใส่มุซุมิ ก็มีเสียงของชิโตเซะที่ตะโกนบอกให้เธอระวัง ซึ่งพอมองไปที่ปลายไม้ที่เธอถืออยู่ ก็เห็นว่ามีแมลงตัวหนึ่งจับอยู่ เห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจจนคุมสติไม่ได้ แม้ว่าชิโตเซะจะบอกให้เธอทิ้งไม้ไปแล้วก็ตาม สุดท้ายเธอจึงล้มลงไปตรงจุดที่กิ้งกือรวมกันอยู่พอดี ซึ่งทันทีที่พวกมันได้รับบาดเจ็บ ก็ปล่อยสารไซยาไนด์ออกมาทันที เห็นแบบนั้นมุซุมิก็บอกโนโซมิว่าอย่าหายใจ จากนั้นก็พยายามเข้าไปดึงโนโซมิกลับขึ้นมาแต่มันกลับไม่ได้ผลเพราะโนโซมิได้สูดเอาสารไซยาไนด์ไปแล้วนั่นทำให้เธอกังวลมากเพราะไม่มีวิธีที่จะทำให้สารจางลงได้มีทางเลือกเดียวตอนนี้คือเธอต้องวิ่งไปที่แม่น้ำเพื่อนำน้ำมาพรมบนตัวของโนโซมิแต่ที่นั่นยังมีแมลงปอน้ำอยู่ซึ่งวิธีที่2คือเธอต้องพาโนโซมิไปด้วยแต่มันจะใช้เวลามากกว่าวิธีแรกจังหวะนั้นเองโนโซมิก็ไอออกมาทำให้เธอรู้ว่าโนโซมิยังมีสติเธอจึงพยุงโนโซมิขึ้นมาแล้วบอกกับทุกคนว่าเธอจะพาโนโซมิไปที่แม่น้ำชิโตเซจึงถามกลับมาว่าจะทำยังไงกับตะขาบมิซูซูจึงบอกให้ปล่อยโนโซมิไปแล้วเดินตามแผนต่อแต่เธอก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้มิซูซูจึงบอกว่าเธอจะเป็นคนพาโนโซมิไปเองมิซูมิจึงบอกว่าพยายามอย่าหายใจเอาสารไซยาไนด์เข้าไปมากเพราะอาจเกิดอันตรายได้ได้ยินแบบนั้นมิซูซูก็ถอดเสื้อออกมาแล้วนำมาปิดจมูกก่อนจะหันไปบอกมามิให้ถือปืนตามเธอไปด้วยหลังจากที่พวกมิซูซูออกไปแล้วมูซุมิก็บอกให้ชิโตเซะและคาซึมิเตรียมเผาตะขาบซึ่งทุกคนก็รีบลงมือทันทีโดยระหว่างเผาก็พากันยืนมองพร้อมกับสังเกตตะขาบยักษ์ที่อยู่บนเรือไปด้วยเพราะพวกเธอไม่สามารถวิ่งหนีได้ในตอนนี้แต่ต้องมั่นใจก่อนว่าตะขาบยักษ์จะแยกออกจากเรือจริงๆตอนที่ 37 เมื่อเห็นควันลอยขึ้นบนท้องฟ้ากลุ่มของใครที่ซ่อนตัวอยู่ริมฝั่งก็ยิ้มออกมาเพราะรู้ว่าหมายถึงแผนที่วางไว้สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วด้านมามิเองก็กำลังล้างตัวให้โนโซมิอยู่ในน้ำแม้เธอจะไม่เต็มใจก็ตามในขณะเดียวกันมิซูซุก็แทบอาเจียนออกมาเพราะความเหนื่อยที่ต้องพาโนโซมิมาที่นี่แต่ในตอนนั้นเองเธอก็เห็นควันที่ลอยอยู่บนฟ้าจึงรีบบอกมามิให้รีบลงมือแล้วกลับเข้าไปรวมกลุ่มกับพวกมุซุมิที่รออยู่โดยด้านตะขาบยักษ์ก็ลงจากเรือหลังจากได้กลิ่นฟีโรโมนที่ลอยคลุ้งออกมาเห็นแบบนั้นไข่ก็ร้องออกมาด้วยความดีใจในขณะเดียวกันชิโตเซก็อดชื่นชมมุสุมิไม่ได้นั่นเพราะตลอดเวลา4วันที่ผ่านมามุสุมิได้เปลี่ยนไปมากเธอกลายเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายและยินดีจะช่วยเหลือคนอื่นอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งเธอเองก็บอกว่าเธอรู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากเหมือนกันเพราะถ้าเป็นแต่ก่อนเธอคงไม่คิดที่จะช่วยโนโซมิที่ทำร้ายเธอแต่ตลอดระยะเวลา3วันที่ผ่านมานี้เธอได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองช่วยเหลือทุกคนนั่นทำให้เธอมั่นใจขึ้นว่าเธอเองก็มีประโยชน์เหมือนกันมิซูซุพาโนโซมิที่ยังไม่ได้สติวิ่งกลับมาหาพวกมูซุมิแต่ระหว่างทางมามิก็ถามขึ้นว่าทำไมเสียงตะขาบมาจากภูเขาแทนที่จะเป็นทะเลจังหวะนั้นเองก็มีต้นไม้ล้มอยู่ด้านหลังของพวกเธอและนั่นทำให้เธอเห็นว่ามีตะขาบยักษ์ตัวหนึ่งโผล่ออกมาเห็นแบบนั้นมิซูซุก็รีบบอกให้มามิซ่อนตัวทันทีโดยในขณะเดียวกันคาซึมิก็ชี้ให้มูซุมิและชิโตเซะดูว่าตะขาบยักษ์กำลังมุ่งหน้าจากเรือขึ้นมาหาพวกเธอดังนั้นจึงต้องรีบหนีมูซุมิจึงเสนอให้หนีขึ้นไปบนภูเขาแต่พอเธอหันไปมองก็เห็นตะขาบอีกตัวอยู่ที่ตรงนั้นนั่นทำให้เธอตกใจมากแม้จะรู้อยู่แล้วว่าฟีโรโมนของตะขาบจะเรียกตะขาบตัวอื่นออกมาแต่ในสถานการณ์แบบนี้มันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงผิดกับที่เธอคิดเอาไว้ และแล้วเกาะแมลงยักษ์เล่มที่ 5 ก็จบลง เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเกาะแมลงยักษ์เล่มที่ 6 ซึ่งเป็นเล่มจบในคลิปหน้านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญ และต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย 2 สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน